ฟังชัด เดินเต็มก้าวนะครับ พูดคุยเสนอแผนงานนะครับ ทุกอย่างต้องออกมาจากความเชื่อมั่นในตัวเอง พี่น้องเรานึกภาพว่าคนไม่มีความเชื่อมั่น ขับรถไปกลางสี่แยกเงอะเงอะงะงะจะถอยจะไปนะ ส่วนใหญ่เกิดอุบัติเหตุ ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน จะไปก็ไม่ไปจะไปขวาไปซ้ายจะไปหน้าไปหลังก็ไม่ไปยึกยึกยักยักไปตามกระแสไปตามลมปากของคนไปตามใครจูงไปโน่นไปนี่ อันนี้คือขาดความเชื่อมั่น ขาดความเชื่อมั่น ไม่มีทางครับที่เราจะนำพาเข็มทิศชีวิตของเราไปตรงได้ มันจะเลี้ยว มันจะเบี้ยว มันจะบิด มันจะงอ มันจะไปไร้ทิศไร้ทาง ความเชื่อมั่นในการสร้างตัวตนนั้น เข็มทิศจะต้องนิ่ง เข็มทิศจะต้องนิ่งนะเข็มทิศจะต้องแน่วแน่นะครับ เป้าหมายจะต้องชัดเจนเลย และเราต้องตอกย้ำเสมอนะครับ พี่น้องครับ เราทำได้ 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 เราทำได้นะครับ อย่างน้อยตื่นขึ้นมา เราทำได้ ก่อนนอนเราทำได้แน่นอนนะฮะ ตื่นขึ้นมาตอนกลางวันนึกได้เราทำได้นะครับ ทุกอย่างตอกย้ำไปตลอด ตอกย้ำไปตลอด ตอกย้ำไปตลอดครับ แล้วเราก็จะเป็นไปตามนั้น เราจะเป็นไปตามนั้นนี่เราครับ นั่นคือข้อแรกในการสร้างความเชื่อมั่นนะครับ ต้องเชื่อว่าเราทำได้ ข้อที่2ครับ ข้อที่2ครับ เราต้องเชื่อว่าเราสามารถเรียนรู้ได้ การเรียนรู้ในโลกปัจจุบันนี้มันโคตรง่ายเลยพี่น้องเพราะอะไรครับ เราสามารถก๊อปปี้ต่อยอดก๊อปปี้ต่อยอดก๊อปปี้ต่อยอด เราชอบแนวไหน เราชอบไอดอลคนไหนที่มีคนติดตามเป็นแสนเป็นล้าน เราไปดูดูตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปสุดท้าย ดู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 แล้วก็ดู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 แล้วก็ดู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  ดูจน ติดตาติดหูเห็นภาพชัดเข้าใจความรู้สึกเบื้องลึกเบื้องหลัง เข้าใจแนวคิดเขา แล้วเราก็เอามาต่อยอด